อืม ใช่ไหม เห็นว่าช่องช่องมาดามโดน YouTube แบนแล้วค่ะ YouTube ไหนแบน ก็ยังเห็นเขาอยู่เนี่ย เออจะจะโดนแบนเมื่อไหร่อ่ะ นี่ก็ยังเห็นเนี่ย เปิดดูช่องเขาอยู่นั่นเนี่ย แบนอ่ะ จริงๆอ่ะต้องไปแจ้งความนะ แจ้งความช่องยมทูตนะ เขาก็เหลืออีกหลายช่องเนี่ยเขาเปิดช่องแบบด่ากันเนี่ยนะ อืม ย่าเข้าใจพี่หลวง เอ่อแล้วแต่ไม่ชอบ ไม่ชอบปักแต่แล้ว รักพี่หลวงจ้าโอ้ไม่ต้องรักพี่หลวงหรอกครับ อย่ารักพี่หลวง แค่รับฟังในสิ่งที่หลวงพูดก็พอครับ ฟังแล้วก็เอาไปไต่ตองเอาไปคิดดู คอนเทนต์ทั้งนั้นเรื่องจริงไม่มี อืม ใช่ ก็แล้ว อืม ก็ก็เป็นสีสันนะสำหรับคนชอบด่า ชอบด่าก็ด่าไป พี่หลวงไม่สนใจหรอก เพราะว่า อืม ด่าแล้วมีประโยชน์อะไรครับ ด่าแล้วใครได้ประโยชน์ ก็คนด่าได้เรตติ้งได้ยอดวิว อืม ได้เงินจาก YouTube นี่เป็นความผิดของ YouTube